ขอเชิญชวนและบอกต่อสมาชิกฌกส.อสม.ทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นอสส.อสม.คู่สมรสหรือเจ้าหน้าที่ที่เป็นสมาชิกฌกส.อสม.น่าจะทำสิ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าปอจะมาบอกว่าทางสมาคมฌกส.อสม.มี QR code ใหม่ ที่จะให้สมาชิกร่วมทดสอบการให้บริการการเป็นสมาชิกผ่าน LINE OA โดยที่สมาคมมี QR code มาให้ แล้วก็ให้ทุกท่านสแกน QR code เพื่อตรวจสอบบริการ ท่านสามารถตรวจสอบการเป็นสมาชิกและผลการหักเงินได้ อย่าลืมนะคะ QR code สีเขียวๆนี้ค่ะ สแกนได้ทุกคนนะคะที่เป็นสมาชิกฌกส.อสม.ถ้าคนที่ไม่ใช่สแกนได้ไหม สแกนได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าพอเราใส่เลข 13 หลักเข้าไป มันก็จะไม่มีข้อมูลขึ้น เพราะว่าคุณไม่ได้เป็นสมาชิกฌกส.อสม.นั่นเองค่ะสำหรับคนที่เป็นสมาชิกนะคะ สแกนเข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างป้าปอบอกกันนะคะว่าวิธีเริ่มต้นก็คือท่านเข้าไปใน LINE ค่ะ แล้วก็เข้าไปในส่วนของการเพิ่มเพื่อนนะคะ ไปสแกน QR code นี้มา มันก็จะได้มีคำว่าแชร์ลิงก์ขึ้นค่ะ พอแชร์ลิงก์เราก็กดเข้าไปเลยนะคะ มันจะเป็นคำว่าฌกส.อสม.แห่งประเทศไทยค่ะ จะเริ่มต้นด้วยบอกว่ากรุณาแจ้งเลขบัตรประชาชน 13 หลักของท่านเพื่อลงทะเบียนใช้งาน ก็ใส่เลขบัตรประชาชนของเราเข้าไปนะคะ จากนั้นเขาก็จะบอกว่าให้แจ้งเลขบัญชีเพื่อยืนยันอีกครั้ง เราก็ใส่เลขบัญชีธกส.ของเราเข้าไปนะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่ากรุณาแจ้งกฎตามหัวข้อที่ท่านต้องการสอบถามข้อมูล ตรวจสอบการหักเงินสงเคราะห์ หรือว่าแสดงบัตรสมาชิก เขาก็บอกว่ากรุณาแจ้งกฎตามหัวข้อที่ท่านต้องการตรวจสอบข้อมูล ตรวจสอบผลการหักเงินสงเคราะห์ หรือว่าแสดงบัตรสมาชิกสำหรับอสม.ที่สมัครใหม่อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบ ทั้งนี้ระบบอยู่ในระหว่างการพัฒนาปอก็พิมพ์คำว่าแสดงบัตรสมาชิกเข้าไปค่ะ ก็ได้บัตรสมาชิกมาทันทีเลย หลังจากนั้นเราก็สามารถตรวจสอบการหักเงินสงเคราะห์รายเดือนของเราได้เลยนะคะ พิมพ์คำว่าตรวจสอบการหักเงินสงเคราะห์รายเดือน เขาก็ให้มาเลยค่ะ 390 บาท 32 สตางค์ในเดือนมิถุนายนนะคะ ท่านเห็นไหมคะคำว่า demo ตัวแรกฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็ตรวจสอบผลการหักเงินสงเคราะห์ ส่วน demo อีกอันก็แสดงบัตรสมาชิก
สามารถกดตรงนี้ได้เลย
เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นช่องทางง่ายๆ ที่จะทำให้ท่านสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ QR code นี้อยากให้สมาชิกฌกส.อสม.ทุกท่านสแกนเข้าไปเป็นเพื่อนไว้นะคะ จะได้ไม่ต้องไปถามใครให้ยุ่งยาก เดี๋ยวนี้สมาชิกเราเก่งมากนะคะ เข้าไลน์ได้ทุกวันเลย อันนี้ไม่ใช่มิจฉาชีพป้าปอเข้าไปแล้วทำมาแล้วด้วยค่ะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนได้รู้ด้วยนะคะ สแกน QR code ไว้เลยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ